ชีวิต บางทีก็นึกขำๆว่าเออหนอ พอเรา อายุมากแล้ว เหมือนจะย้อน ไปเป็นวัยเด็ก วัย ที่ เรียนหนังสือ จะต้องขยัน ช่างต้องท่องต้องจำ นี่แหละ ท่องจำเพื่อให้สอบให้ได้ จะได้ ให้จบ ในชั้นระดับนั้นๆ พอ วัยนี้ก็เหมือนกัน กลายเป็นต้องท่องนี่ออกจากบ้านก็ ท่อง คำโคลงโลกนิต ของกรมพระยา เดชาดิศร ท่องว่า ห้ามเพลิงไว้อย่าให้ มีควัน ห้ามสุริยะแสงจันทร์ ส่องล่า ห้ามอายุ ไม่ให้หันคืนเล่า ห้ามดังนี้ไว้ได้ จึงห้าม นินทา